สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับเชฟกอบ Channel คนรูปหล่อคนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้สิพามากินของหวานครับ ของหวาน ข้าวเหนียวบักม่วงมานะ บักม่วงเหลืองๆกำลังงาม บักม่วงเดือนเมษาครับ นะครับ กินกับ ไอ้ข้าวเหนียวมูน ครับเหนียวๆเนี่ย บู๊ไหลมันพ่วง หวานครับ เมนูเพิ่มความอ้วนครับ สวัสดีครับผมเชฟกอบ Channel คนรูปหล่อคนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้สิพามากิน นี่เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น แซ่บๆครับแคบหมู อันนี้น้ำน้ำซุปครับมันหล่นก็เลยเอามาใส่นี่ไว้ มาครับกินได้ครับพี่น้อง
กินแตงกวาแล้วกูกินแตงกวาแล้วทีนี้อืมแตงกวานี่มันหวานชื่นใจซะเหลือเกินเออมันมีความสุขซะเหลือเกินได้กินแตงกวากับลาบหมูเนี่ยโอ้กูรู้สึกว่ากูมีความสุขที่สุดในโลกเลยได้กินแตงกวากับลาบหมู เอาต่อแล้วเอาต่อแล้วกูจะซดอีกสักคำหนึ่งคำโตๆกูจะขอซดอีกสักคำโตๆเอาซดเข้าไปคำโตๆว้าวไม่หยุดไม่หยุดเคี้ยวไม่หยุดเคี้ยวไม่หยุดเหนียวเคี้ยวไม่หยุดอืมใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่ไปอีกคำหนึ่งโอ้โหมีความสุขที่สุดเบิ้ลไปแตงกวาหวานหวานโอ้หวานตรงไหนแตงกวาเหี่ยวไอ้เวรเออแจ๋วกินเข้าไปกินเข้าไปเยอะๆอืมเคี้ยวไปหลับตาปิ๊บปิ๊บเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไปหลับตาปิ๊บปิ๊บไปอืมอืมอืมอร่อยอร่อยอร่อยแล้วสิเออดูดูกลืนไม่ลงกลืนไม่ลงกลืนไม่ลงแล้วใส่ไปอีกคำหนึ่งใส่ไปอีกใส่ไปเออให้คนดูให้คนดูให้คนดูไปเออพริกเยอะๆเอาใส่เข้าไปบึ๊บอืมอร่อยอร่อยสิใส่เข้าไปแตงกวาหวานๆเออใส่เข้าไปอีกโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆอร่อยมีความสุขอืม